สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอขุนแผนเนื้อว่านดอกทองนะครับ สังเกตเนื้อพระนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ทีนี้ก็มาดูนะครับตำหนินะครับแต่หลายส่วนของพระนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับสวยงามนะครับ เนื้อพระสวยงามมาก นะครับเหลืองๆนี่คือเนื้อว่านดอกทองนะครับ อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูอีกรอบนึง ชัดเจนนะครับ อ่า